พามาดูรถ ขุด JCB ครับนี่รถขุดสัญชาติอังกฤษ กำลังไต่มาครับผม นี่ครับ ลัดเลาะมากำลังออกจากชายป่า <laughs> ดูครับ มาบ่อนี้สุดๆครับมีหลายค่าย เมื่อกี้ผมก็เห็นตัวซูมิโตโม่ครับรุ่น หนึ่งสามศูนย์นะ เอช เอช หนึ่งสามศูนย์นะครับถ้าจำไม่ผิดครับ ลงมาเมื่อกี้เองย้ายมาจากไหนไม่รู้นะแต่ตอนนี้มาดู JCB ครับกำลังไต่มาครับนำมาฝากนะครับ เอาใจแฟนๆรถขุดครับ จัดให้อยู่กับ JCB กำลังไต่มา นี่ครับโอ้ดูสวยๆเลยครับ รถขุดสัญชาติอังกฤษนี่ ตอนนี้ก็รอจอดรอครับหลบรถดำ ไปไปแล้ว เฉพาะช็อตไต่นี่ก็ กินเวลาไป นาทีกว่าแล้วครับ นี่ครับดูครับนี่ โอ้ยเดี๋ยวก็ดูมุมนี้ครับดู ที่เห็นไกลๆเป็นตัวฝูงนะครับฝูงซานี่เลยผมเรียกว่าฝูงแล้วกัน นะซานี่อยู่ฝั่งนู้นครับ ตอนนี้ก็ดู JCB ไปก่อน ดูนี่ครับมาแบบเปิดประทุนเลยครับ อืม แค่ช็อตไต่นี่ก็ กินขาดแล้ว <laughs> ไต่มาตั้งแต่นู่นครับ ข้ามน้ำมาเลย นี่ครับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ ตัวแทนจำหน่ายครับ ดี เค เอช เอช นะนะ JCB ครับ โอ้ยดูครับดิสองคันนี้ครับ ระหว่างรถไต่ไปเรื่อยเราก็ดูรถดำไปด้วยครับร็อกกี้ครับสองคันครับสีเหมือนกันเลย ไม่ยอมครับเนี่ยแต่ละคันนี่ครับป๊าดครับ เนี่ยจนรถต้องจอดรอครับอืม ก็โหดๆเลย ต้องจอดให้รถดำผ่านไปก่อนครับ มาแบบเป็นฝูงจริงๆอยู่ด้านหลังผมนี่เต็มๆครับ อ๋อให้ฟังเสียงเนาะด้านหลังผมนี่ก็หึมเลย ฉากหลังสวยๆครับดู ไปไปแล้วครับ JCB ครับ นี่ เห็นแต่บั้นท้ายนะ นี่ แบรนด์ครับใหญ่เบ้อเริ่ม อ่ะระหว่างรอเราก็ดูรถดำครับเนี่ยไม่รู้จะเอาคันไหน นี่รถดำครับ เทียบดู มาแบบนี้เลยครับเนี่ย โอ้คันต่อคันเลยครับดู อันนี้ออกอันนี้เข้า เอาโอเคนะครับลาไปก่อนครับมาตามมาส่งรถขุด JCB ไปนู่นแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ นู่น ไปอีกฝั่งครับ